แต่กุ้มชาวซานองฮาลองชิลวันนี้เรามาหนึ่งร้านโคตรลับเลย เป็นร้านที่อยู่ติดกับร้านคราวที่แล้ว ร้านไก่ย่าง อันนี้เป็นร้านเขาเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำข้นนะ เฮ้ยผมลองชิมน้ำเมื่อกี้โคตรเด็ดเลยว่ะ เฮ้ยหอมว่ะหอมสมุนไพรเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเดี๋ยวลองชิมสักถ้วยหนึ่งเนี่ยเฮ็ดร้านเขาชื่อว่าอะไรชื่อว่าอะไรวะเฮ็ด
ก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำข้น
ก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำข้นอันนี้ร้านนี้จดลิขสิทธิ์ไม่ได้นะก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำข้น
ห้ามใช้ชื่อนี้
ห้ามใช้ชื่อ แต่ถ้านี้ขายสบู่แต่ว่ายี่ห้อก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำข้นได้
ได้แต่ลายเดียวกันไม่ได้
เออ รายเดียวกันไม่ได้กูงงแล้วกับลิขสิทธิ์แต่ว่าเด็ดจริงๆนะนี่ ตับหมกตับหมกแนะนำเลยตับหมกเหมือนเดิมจูนะ
จุนา
จูนาเขาบอกว่ามากินดิก็เนี่ยไก่เสร็จแล้วก็มาตรงนี้อุ้ยน้ำดีก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำดีเลยแล้วก็มีส้มตำด้วยน้ำเขาเป็นขุยเลยอ่ะเป็นขุยนี่คือน่าจะเป็นพวกตับพวกอะไรพวกนี้นะ
ไม่ใช่กากหมูนะ
ไม่ใช่ไม่มีไม่มีข้นไม่ได้ใส่เลือดนะใส่พวกตับปั่นน้ำปั่นอะไรเงี้ย ได้เตี๋ยวเรือได้แต่ว่ากินไก่ย่างก็ต้องกินกับน้ำตกนี่น้ำตกนี่นางรองหรือสาลิกาจ๊ะ รวมกัน <laughs> นี่บอกกูร้อนไม่ไหวเล่นหรอก <laughs> มึงดูหน้ากูด้วยกูออกมาตั้งแต่ตีห้า <laughs> ร้านสตรีทฟู้ดที่รสชาติไม่ธรรมดานะแถวเนี้ยเขาไม่งั้นเขาไม่กล้าเปิดร้านหรอก ข้าวคั่วหอมมากเลยร้านนี้ ใครกินน้ำตกไอเนี่ยไม่ใช่ทรายนะข้าวคั่วน้ำตกเนื้อดีอ่ะเฮ้ยเขาทำไอเอฟเลยไม่กินข้าวเหนียวไม่ให้หรอกมึงลอกเกี๊ยวบางบาสมาเฮีย อีกอันหนึ่งคือส้มตำรสชาติเป็นไง อืมดีหมดเลยจากส้มตำบางจัดจะ basic เขาอาจจะนึกว่าเราไม่ได้กินเผ็ดนี่เผ็ดแล้วเนี่ยมีมีผักบุฟเฟ่นะแล้วก็ทานไม่หมดใส่ถุงกลับบ้านได้ด้วย
เออ
เนี่ยเดี๋ยวใส่ถุงกลับบ้านเลยรวมกันไปเลยถุงเดียวให้เมีย <laughs> ก็มาตำกันได้ร้านนี้ก็อยู่ตรง ถ้ามาจากหอนาฬิกาคุณมองพดุงพันสิบเก้าพอพดุงพันสิบเก้าปุ๊บหอนาฬิกาหนองจอกนะมองมาทางขวามือเลยขวามืออ้าวเฮ้ยป้ายรถเมล์นี่หว่าแล้วก็มาอีกนิดนึงเอาเฮ้ยไก่ย่างตรงนั้นนี่หว่าอ๋อนี่ไงร้านนี่ไงร้านก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำข้นพอเลยมานิดนึงร้านก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำข้นแต่ถ้ามาทางบางน้ำเปรี้ยวนั่นก็มองที่พดุงพันยี่สิบเอ็ดมองพดุงพันยี่สิบเอ็ดมองทางซ้ายมือก็จะเห็นเลยก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำข้นคู่กับไก่ย่างแต่ถ้าคุณมองไม่เห็นเลยทั้งพดุงพันยี่สิบเอ็ดพดุงพันสิบเก้าคุณก็มองพดุงพันสิบหกแล้วก็พดุงพันสิบสี่คุณก็จะมองเห็นเลยว่ามันอยู่ใกล้ๆกันดังนั้นคุณจะมาร้านนี้ได้คุณต้องจำโค้ดลับเลขประมาณสักสิบหลักก็คือมีสิบสอง
เออ อ่า อ่า
สิบสี่ สิบเก้า ยี่สิบเอ็ดประมาณเนี้ยพดุงพันคุณหาซอยพวกเนี้ยให้เจอแล้วกันพดุงพันสิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบเก้า ยี่สิบเอ็ดคุณเจอร้านนี้แน่นอนและเจอกันซานองฮาลองเละ